เช่นเดียวกันครับกับที่ร้านอ๋องอาร์ตคาเฟ่หรือว่าร้านอ๋องเฮียบฮวด บ้านเลขที่ 240 ถนนนครในตำบลบ่อยาง อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา เป็นร้านกาแฟที่ตกแต่งในสไตล์คลาสสิกด้วยโคมไฟสวยงาม ประดับฝาผนังด้วยผลงานศิลปะภาพวาด งานเขียน ข้าวของเครื่องใช้สมัยโบราณ และที่สำคัญยังเป็นแหล่งรวบรวมพระบรมฉายาลักษณ์ พระบรมสาทิสลักษณ์ พระบรมรูปหล่อ พระราชกรณียกิจ ธนบัตร และเหรียญที่ระลึกในวาระต่างๆ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร
ซึ่งนายสุประดิษฐ์สังสุวรรณหรือว่าคุณเอนะคะ เป็นเจ้าของร้าน ใช้เวลาในการรวบรวมมาอย่างยาวนาน เพื่อที่จะส่งต่อให้กับลูกหลานคนรุ่นหลังค่ะได้เข้ามาศึกษา โดยลูกค้าที่มาใช้บริการต่างก็ชื่นชอบในบรรยากาศของร้าน เพราะมีกลิ่นอายของความรัก รู้สึกถึงความสุข รู้สึกถึงความร่มเย็น เสมือนกับมีบารมีของในหลวงรัชกาลที่ 9 คอยดูแลทุกสุขของประชาชนอยู่ตลอดเวลา พร้อมกับได้มีการย้อนรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านด้วย ส่วนในวันที่ 13 ตุลาคมนี้นะคะ ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคต จึงอยากจะเชิญชวนประชาชนและลูกค้าค่ะ ร่วมกันจุดเทียนรำลึกถึงพระองค์ท่านที่ได้ที่ร้านของเขานะคะ และยังสามารถที่จะเยี่ยมชมบรรยากาศได้ตั้งแต่ 9 โมงเช้าค่ะ ไปจนถึง 6 โมงเย็นของทุกวัน ยกเว้นวันพฤหัสบดีค่ะ
ที่ถ่ายทอดมาล้วนจะเป็นพระราชกรณียกิจของพระองค์ที่ทำให้ประชาชนทุกคน ทุกภาค ทุกศาสนาไม่แบ่งแยกชนชั้นนะครับ พระองค์ทำงานตลอด ทรงครองราชย์ ไม่เคยหยุดไม่มีพักร้อนไม่มีอะไรเลยนอกจากพระองค์ทรงประชวรนะครับ เข้ามาแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะ บอกว่าชอบมาก มาแล้วนั่งแล้วรู้สึกมีความสุขรู้สึก มีบารมีพระองค์ท่านที่ก็อยู่ใกล้ๆเราอะไรอย่างเงี้ยครับ หลายๆคนพูดอย่างนี้นะครับ มาแล้วก็ ชอบในบรรยากาศนะครับที่ เห็นแล้วเราก็ได้ย้อนรำลึกถึง พระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านนะครับ